สวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะจะมาเล่นของเล่น LOL กันค่ะ
ไหนคะ LOL มีตัวไหนบ้างคะ
มีผมสีฟ้าค่ะ มีผมสีชมพูค่ะ <coughs> แล้วก็มีแก้วน้ำสองอันค่ะ คือขวดน้ำสองอันนะคะ นี่ค่ะ <coughs> ก็มีชุดสองอันด้วยกันค่ะ และต่อไปก็รองเท้าสองอันนะคะ <coughs> ต่อไปโบอันเดียวนะคะ
ที่คาดผมค่ะลูกเขาเรียกที่คาดผม
ให้ ที่คาดผมให้ผมสีฟ้านะคะ <coughs> ต่อไปแว่นขยายค่ะ จะขยายอะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเราจะมาเช็ด หน้าให้กับน้องกันค่ะ คนที่สองค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปแล้วก็มาใส่อุปกรณ์ให้น้องกันค่ะ รองเท้า ไป ก็ที่คาดผมค่ะ ใส่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ
อืม มานี่มาแม่ใส่ให้มา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หาให้แม่ลองใส่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ คือสมุดอันใหม่ของเรานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วเราก็มีเครื่องมือมาให้ดูด้วยนะคะ <coughs> เครื่องมือนี่ค่ะ เครื่องมือคืออันนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ <coughs> เดี๋ยวให้ดูค่ะ
ใส่เสื้อผ้าให้น้องด้วยนะ
นี่ค่ะ
โอ้มีเยอะแยะเลย
นี่ค่ะ แต่ตัวที่เราได้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ผมสีฟ้าค่ะกับสีชมพู
นี่ไง นี่ไงข้างหน้ามีเปล่าเนี่ย มีไหม
ไม่มีค่ะ เดี๋ยวเรานะคะนี่จะดูไปเรื่อยๆนะคะว่ากว่าจะ เจอสีผมสีฟ้านะคะ <coughs> ตอนนี้แม่เรากำลังใส่เสื้อผ้าให้เราให้ตุ๊กตาเราอยู่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือหัวฟ้านะคะ เราตั้งชื่อว่าเอ็มค่ะ นี่ค่ะ เราก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ น้องๆเห็นไหม ถ้าเห็นช่วยคอมเมนต์กันบอกด้วยนะ เราต้องหาไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม ดูคู่มือตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันมีหลายแบบมากเลยนะคะ อันดับแรกเอานมไปจุ่มน้ำนะคะ นี่ค่ะ ผมสีชมพูได้แล้วนะคะ ชื่อ L O L ค่ะ กับ M นะคะ นี่ค่ะ เราก็เลยให้เราตั้งชื่อ M กับ L ค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังหาไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่เจอผมสีฟ้ากับสีชมพูเลยค่ะ อันนี้คือผมสีฟ้าชื่อ L ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าแม่เราจะลังหาไปนู่นนี่นั่นค่ะ ก็ยังไม่เจอเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูพี่ผมสีฟ้านะคะ ว่าพี่ผมสีฟ้าตัวเหม็นไหมคะ แล้วก็ ตัวหอมหรือตัวเหม็นคะ ช่วยกันทายหน่อยสิคะ น้องๆบอกว่าตัวหอมกับตัวเหม็นค่ะ ที่จริงมันตัวหอมนะคะ ดูพี่สีชมพูกันบ้างค่ะ พี่สีชมพูตัวนี้นะคะ เราก็ได้มาจาก LOL ตัวนี้ค่ะ แล้วพี่ผมสีฟ้าเราก็ได้มาจาก อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ LOL Surprise Party ค่ะ อันต่อไปนะคะ เราอ่ะจะมา นะคะ เราอ่ะจะมาดูกระเป๋าของเราที่เราได้ อันนางทายซิว่าเป็นสีอะไร มีคนตอบเข้ามาแล้ว คือสีอะไรรู้ไหมคะ สีชมพูค่ะ นางน้ำตอบถูกค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูที่สติกเกอร์กันค่ะ สติกเกอร์นะ แต่มันก็จะดูได้แหละสิคะ เรียกนิดนึงนะ ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปก็นี่ค่ะ ไม่มีเครื่องสังขยาก็ไม่เป็นไร เราก็เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ต่อไปก็ขวดนมสองอันที่เรารีวิวไปเมื่อกี้ค่ะ นี่ค่ะ แม่เราเอามาให้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แว่นส่องขยายนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอามาส่อง ที่มันมองไม่เห็นก็ส่องได้เลยค่ะ เดี๋ยวส่องให้ดู นี่ค่ะ ก็เห็นรูปต่างๆเลยนะว่าจะเป็น เพชรกับมงกุฎแล้วก็ปลาตีกลับ ไฟ แล้วก็แอปเปิลกับลูกอม ดาวกับผีเสื้อ หัวใจกับที่ขับรถ ดวงอาทิตย์กับก้อนเมฆค่ะ เป็นก้อนเมฆที่ฝนตกหนัก นี่ค่ะ แว่นขยาย ดูสิคะ
กล้องอยู่นี่เลย
นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าเป็นสีอะไรเราทายสิ สีชมพูกับสีฟ้าค่ะ ถูกต้อง แล้วเรานะคะก็จะมาเขียนผมกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูเครื่องมืออีกครั้งนะคะ ถ้าหาไม่เจอเราก็เช็คเลย เช็คทุกตัว ถ้าเราจะได้ตัวไหนเราก็เช็คเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเช็คในนี้นะคะ นี่ค่ะ ในสมุดนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ค่ะ ไปอยู่ที่สอง ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอา L L O L ออกไปก่อนนะคะ เราจะมาเขียนชื่อให้ทุกคนที่มากันค่ะ เริ่มจากคนแรกค่ะ L O L อันนี้ค่ะ เราเขียนไม่ถูกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเขียนไปทุกตัวเลยค่ะ แล้วเราก็จะมีเส้นปะให้ทุกคนเขียนค่ะ นี่ค่ะ ก็แค่นี้นะคะ เราก็จะมาเขียนตามเส้นปากที่เราเขียนกันค่ะ ก็แค่นี้เองค่ะ ต่อไปนะคะ ด้านต่อไป คือด้านนี้ค่ะ เราจะเขียนตัวคนหรือว่าตัว L O L ก็ได้ค่ะ
ตรงไหน L O L
นี่ค่ะ ROL สะพายงานปาร์ตี้นะคะ อย่าให้ดูชัดเจน แต่มองไม่เห็นนะ ต้องใช้แว่นขยายค่ะ <laughs> ขอโทษทีนะคะที่มองไม่เห็น นี่เราก็จะเห็นทันทีค่ะ เห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะ ROL ถ้าทุกคนเห็นก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ มาต่อไปค่ะ ถ้าทุกคนไม่ส่งงานให้เรานะคะ เราก็จะไม่ เล่นกับทุกคนคนนั้นค่ะ นี่ค่ะเราเขียนถูกแล้วนะคะ LOL Surprise Party ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเขียน 5 เส้นอย่างนี้ค่ะ 6 เส้นก็ได้นะ ต่อไป เราก็จะเขียน เลขอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่เราจำไม่ได้เนาะ เหมือนเลข8เลย เลข8ต้องทำอย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เนาะ ตัวนี้ถูก แต่ตัวนี้ไม่ถูก ก็แค่นี้เอง นี่ ได้ต่อไปนะคะ หน้านี้ค่ะที่เราทำกับหน้านี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาวาดรูปอะไรให้ดูค่ะ ทุกคนลองทายสิคะว่ามันคืออะไรคะ ทุกคนทายไปแล้วค่ะ คือเก้าอี้ หัวก๊อกน้ำค่ะ ถูกต้องค่ะ หัวก๊อกน้ำอัตโนมัตินะคะ ขั้นตอนต้องทำอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็แค่นี้ค่ะ ก็เหมือนดูหัวก๊อกน้ำเลยใช่ไหม เห็นไหมบอกว่าไม่ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบเป็นคุณครูกันนะคะ แล้วทุกคนก็เป็น นักเรียนเนาะ ทุกคนตั้งใจฟังคุณครูนะคะ ทุกคนคิดว่าเท่าไหร่คะ5บวก4ค่ะ นี่ ได้เท่าไหร่คะ คุณแม่ลองตอบดูสิคะว่าได้เท่าไหร่
นับสิ 5 4เท่าไหร่คะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9ค่ะ แม่ทายถูกนะคะคือ9ค่ะ อันนี้ลบไป แม่ทายถูกนะคะว่าเป็น9เย้ เห็นไหมคะแม่ทายถูก นี่ค่ะ เห็นใช่ไหม อันนี้นะคะก็จะคือบทสอบอันแรกค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย